จี้ใจดำมาก ลิสต์ 50 สิ่งของที่ต้องทิ้ง เชื่อว่าทุกคนมีของเหล่านี้อยู่ในบ้าน สำหรับใครที่อยากจัดบ้าน อยากเคลียร์ของ เพื่อเริ่มต้นปีใหม่ มาเช็คลิสต์กันว่า มีอะไรที่ควรโละออกไปบ้าง ได้แรงบันดาลใจจากคุณชิโฮมิ ชิโมมุระ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดระเบียบชีวิตจากญี่ปุ่น ที่แนะนำให้จัดบ้านด้วยการทิ้งสิ่งของที่ไม่จำเป็น เพื่อบ้านที่เป็นระเบียบ และชีวิตที่เบาสบายยิ่งขึ้น โดยแบ่งเป็น 5 หมวดง่ายๆ หมวดที่ 1 ของพัง ของที่ใช้งานไม่ได้แล้ว 1. เครื่องใช้ไฟฟ้าที่พังแล้วและไม่คิดจะซ่อม 2. เฟอร์นิเจอร์ที่ขวางประตูหรือทางเดิน 3. ปากกาที่เขียนไม่ติด 5. ต่างหูที่เหลือแค่ข้างเดียว 6. ถุงเท้าเปื่อยที่ใส่อีกครั้งก็ขาดแน่ 7. รองเท้าที่ใส่แล้วเจ็บเท้าตลอด 8. ไม้หนีบผ้าที่แห้งกรอบจนแตกหักง่าย 9. เสื้อผ้าที่คิดว่าจะเก็บไว้ใส่ตอนผอม 10. ถ้วยจานที่ชำรุดหรือบิ่น 11. ต้นไม้ดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาแล้ว หมวดที่ 2 ของที่ไม่เคยใช้เลย 11. เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่มานานกว่า 1 ปี 12. กระเป๋าที่หนักจนไม่คิดจะใช้ 13. หม้อที่หนักจนไม่อยากหยิบ 14. เครื่องใช้บนโต๊ะอาหารสำหรับแขกที่บ้านไม่เคยมีแขกมา 15. ปากกาที่เขียนยากหรือหมึกเลอะ 16. ผงซักฟอกที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ 17. แจกันดอกไม้ที่ได้มาเป็นของขวัญ 18. เสื้อผ้าที่เป็นขุยง่าย 19. อุปกรณ์ทำอาหารที่ดูสะดวกแต่ใช้งานไม่ได้จริง 20. หม้อหรือกระทะที่ไหม้ง่าย หมวดที่ 3 ของที่มีปริมาณเกินความจำเป็น 21. ถุงพลาสติกและถุงกระดาษที่เก็บจนล้น 22. ถุงเจลเก็บความเย็นในตู้เย็น 23. ถุงผ้าของแถมที่ไม่เคยใช้ 24. เศษผ้าที่เก็บไว้ทำผ้าขี้ริ้ว แต่ยังไม่ได้ใช้สักที 25. แปรงสีฟันเก่าที่จะเก็บไว้ขัดนู่นนี่ 26. ถุงน่องหรือชุดรัดรูปที่ไม่ใส่แล้ว 27. หนังสือในกองดองที่ไม่ได้อ่าน 28. อุปกรณ์เสริมที่มากับเฟอร์นิเจอร์ประกอบเอง 29. สมุดบันทึกหรือกระดาษโน้ตที่ใช้ไม่หมด 30. กล่องหรือกระป๋องที่เก็บเพราะมันน่ารัก หมวดที่ 4 ของหมดอายุ 31 เครื่องปรุงหมดอายุในครัว 32 เสบียงฉุกเฉินที่หมดอายุ 33 อาหารแช่แข็งที่ทำไว้นานจนจำไม่ได้ 34 บัตรสะสมแต้มที่หมดอายุ 35 ไกด์บุ๊กท่องเที่ยวที่พิมพ์เกิน 3 ปี 36 ใบรับรองสินค้าที่หมดอายุ 37 ใบปลิวงานอีเวนท์ที่ผ่านไปแล้ว 38 เครื่องสำอางที่เปิดใช้ไว้นานจนลืม 39 จดหมายโฆษณาเก่าๆ 40 เสื้อผ้าหรือแฟชั่นที่เด็กเกินวัย หมวดที่ 5 ของที่เห็นแล้วรู้สึกแย่ 41 อุปกรณ์งานอดิเรกที่ซื้อเพราะตามกระแส 42 หนังสือเตรียมสอบที่เลิกอ่านไปแล้ว 43 อุปกรณ์ออกกำลังกายที่ไม่ได้ใช้ 44 ของกินที่ได้รับมาแต่ไม่ชอบ 45 กระเป๋าโปรดที่ขึ้นรา 46 อุปกรณ์สวยงามราคาแพงที่ใช้ไม่ดี 47 หนังสือคู่มือและใบเสร็จเก่า 48 คอมพิวเตอร์หรือกล้องรุ่นเก่า 49 ภาพถ่ายที่เห็นแล้วไม่มั่นใจในตัวเอง 50 ของขวัญหรือจดหมายที่แฟนเก่าเคยให้ ถามตัวเองว่า สิ่งนี้ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นไหม ถ้าคำตอบคือ ไม่ ก็ถึงเวลาปล่อยวางแล้ว ในลิสต์นี้คุณมีกี่ข้อ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ